สวัสดีค่ะ Ohayo คลิปนี้นะคะ ก็จะพาไปทานต้มเลือดหมูนะคะ ที่นิคมอุตสาหกรรมอมตซิตี้ ชลบุรีนี้เองค่ะ ก็จากกรุงเทพไปนะคะ ก็ประมาณ 53 กิโลค่ะ นี่นะคะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวหาที่จอดรถกันก่อนค่ะ ออเดอร์ของเราวันนี้นะคะ ก็คือต้มเลือดหมูพิเศษหมูสับค่ะ พร้อมกับข้าวสวย1ถ้วยค่ะ หน้าตาไม่ธรรมดาแบบนี้นะคะ รสชาติก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ถ้าใครได้ไปนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครซิตี้ชลบุรีนะคะ ก็อย่าลืมไปแวะทานร้านนี้ได้เลยนะคะ ต้มเลือดหมูค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ หมูสับก็รสชาติดีนะคะ ส่วนเครื่องในเนี่ยก็ไม่เหม็นคาวเลยค่ะ ส่วนน้ำซุปนะคะก็รสกลมกล่อมค่ะ ทานได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำให้อิ่มท้องแต่ว่าเบาท้องค่ะ ก็ถ้าใครกำลังหาเมนูที่กินง่ายๆนะคะ แล้วก็ทานแบบว่าไม่หนักท้องจนเกินไป ก็อยากจะแนะนำอันนี้เลยค่ะ ต้มเลือดหมูค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบเลือดนะคะ ก็สามารถบอกเขาได้นะคะว่าไม่ใส่เลือดค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย